สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ FC ทุกสาขาทุกอาชีพ ทุกเพศทุกวัย ที่กำลังรับชมคลิปของอนันต์ออนทัวร์อยู่ในขณะนี้เนาะครับเนาะ ครับ มื้อนี้อนันต์ออนทัวร์พาพ่อแม่เอื้อยน้อง ผู้ที่อยากได้งัวไปเลี้ยงเนาะครับเนาะ หาสายพันธุ์พ่อซอกบ่ทันเห็นเนาะครับเนาะเอามื้อนี้อนันต์ออนทัวร์ พามาเบิ่งเอางามๆครับมื้อนี้อนันต์ออนทัวร์มาเดินทางมาพามาเบิ่งงัวหมอลำตีครับนี่ครับมื้อนี้หมอลำตีมีเด็ดๆให้พี่น้องนะครับเนาะ เอาครับพี่น้องมื้อนี้สิมีจักโตจักแม่สิมีราคาเท่าไหร่นะครับ มื้อนี้มีหมอลำตีมีโคแม่ลูกนะครับนี่ครับโคแม่ลูกครับนี่ครับแม่ลูก แล้วก็อันแม่นี่ก็ท้อง7 เดือนเพิ่นว่าแม่ พูนอีกแม่หนึ่งท้อง5 เดือนนะครับเนาะ อ่ะนี่พี่น้อง ส่วนราคาสิเป็นจังใด สิงามส่ำใดพี่น้องก็ลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับเนาะนี่ครับ แม่นี่แม่ขาวโอ้ครับครับแม่ขาวใหญ่หนาครับ สิคอยสิพาเบิ่งผ้าละเอียดเบิ่งรายละเอียดไปในคลิปนี้นะพี่น้องเนาะ ครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่2 สิงหาคมพุทธศักราช2564ครับ บ้านโนนเจริญตำบลแว้งดง อำเภอยางศรีสุราษฎร์จังหวัดมหาสารคามครับนี่คือพิกัดเนาะครับเนาะ พี่น้องอยากไม่เห็นตัวจริงอยากมาจับมาบายมาลูมาค้ำมาได้เนาะครับเนาะ ส่วนไปบ่ถึงมาบ่ฮอดครับ โทรถามมานะครับเบอร์ผมจะขึ้นอยู่ริมซ้ายเนาะครับเนาะ เบอร์ผมจะขึ้นอยู่ริมนี่นะครับ พี่น้องบัดนี้ก็ไปพ่อๆกับเจ้าของเพิ่นเลยนะครับหมอลำตันหมอลำตีนะครับเนาะว่าเพิ่นสิห้องซ้ำใดนะครับ 3-4 ตัวนี่ครับ นี่ครับเจ้าของแล้วครับหมอลำตีครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับสุขีมันเสมอมันเครือขาดพี่น้องโพ้ยพญาไทยจะมาไก่พี่น้องเด้อครับมื้อนี้ครับสวัสดีครับมิตร แฟนคลับของเพียนันนอนทัวครับมื้อนี้ผมหมอลำตีกะมาพอพี่พอน้องคือเก่าเนาะว่างั้นก็พักไปเกือบอาทิตย์นึงพี่น้องก็ย้อนว่า หางัวบ่ค่อยได้ปานใดครับก็มื้อนี้ก็มาฝากพี่ฝากน้องคือเก่าครับก็ให้พี่น้อง FC ท่านใดที่เพิ่นพลาดกับคลิปของหมอลำตีที่ผ่านมาว่า โทรบัดใดก็ว่าเบิดแล้วครับมื้อนี้ก็เอามาให้พี่ให้น้องในราคาคุยกันได้คือเก่าเด้อครับเด้อก็ที่มี แม่ท้องขาวๆนี่แหละครับถึง ทับแล้วแล้วก็เป็นลูกตัวแม่เด้อครับแล้วก็แม่ม่านสองแม่ครับให้พี่น้องพิจารณาเบิ่งว่าพี่น้องสิมักตัวใดครับจังนี้ก็ เชิญเบิ่งได้เลยครับ
ครับ มื้อนี้อากาศบดนะครับเนาะสีแสงอาจสิบ่ดีปานใดเด้อพี่น้อง <laughs> อากาศ <coughs> มันบดไหมครับมันครึ้มคล้ายฝนสิตกแหละพี่น้องแต่ฝนบ่ตกดอกแต่มัน เฮ็ดให้สีบ่จัดปานใดเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะพี่น้องคู่แรกแหกหมานี่ครับคู่แม่ลูกลูกเพศแม่ลูกสีแดงนะครับเนาะ โคมนี่น้ำตีเปิดให้พี่น้องเฮาอยู่ราคาเท่าไหร่ครับ
ครับเปิดไว้ที่ 89,000 ครับคุยกันได้ครับ
แม่นี่ห้องไว้นะครับ 89,000 นะครับเอาแม่นี่สิพาเบิ่งรายละเอียดไปเนาะพี่น้องเนาะ แม่นี่ความสูงเพิ่นอยู่140บวก5บวกเนาะ
ครับ45ถึง47ขึ้นไปพุ่นละครับ
ครับเกือบ105หรอกครับเนี่ยเพราะว่ามันอยู่ประมาณปากผมนะครับเนาะ ความสูงเพิ่นเนาะครับเนาะผมปากผมเกือบ150เลยครับ
ห่างยังไง
นี่ครับเป็นงัวแม่สีขาวติดดำนะครับติดโบสไห้เด้อครับพี่น้องเด้อ
ติดโบสอยู่ครับ
เป็นงัวแม่สีขาวสีนวลครับแต่ติดโบสเด้อครับนี่หูติด บ่แม่นงัวขาวลำพูนนะครับเนาะนี่ครับ แม่นี่เพิ่นพาลูกมาจากตัวครับ
ครับมันก็ว่าลูกตัวที่2แหละครับตัวที่3กำลังผสมไว้แล้วครับ ก็ได้
ลูกตัวที่สองที่เห็นแดงๆนี่เนาะ
ครับนี่คือตัวที่2ครับ
ตัวที่สามอยู่ในท้องบ่ครับ
ในท้องครับ
เอาขันมันติดกับตัวที่สามในท้องเนาะ
ครับ
เพิ่นว่าเพิ่นผสมอีหยังไว้ครับ
ครับมีใบมีหลอดด้วยครับมีใบเกิดผสมสติงเล่แหละครับ
เอาขอเบิ้งนะครับ
อันนี้ใบผสมไว้นะครับเนาะ
อ๋อนี่ครับครับครับ นี่ใบเพิ่นผสมไว้นะครับพี่น้องเนาะ ผสมมือวันที่30พฤษภาคม64พฤษภา
มิถุนา
มิถุนา
กรกฎา
กรกฎาสิงหา
2 เดือนกว่าแล้วครับ
เดือนว่าสิงหาบ่เอาเข้า2
ครับผม
เดือนกว่าๆนะครับเนาะ
ตรวจท้องได้แล้วครับ
สามารถตรวจได้แล้วครับเนาะ
ครับ
อันนี้ครับผสมสติงเล่อ่ะ แม่นี้ในท้องสติงเล่นะครับเนาะนี่ครับสติงเล่ครับแม่นี้ในท้อง ลูกตัวที่3ในท้องนะครับ
ครับผมนั่นใบนี่มีใบเกิดนะครับ
บัดนี้ลูกตัวที่2เพิ่นเป็นลูกพ่อได้ครับบัดนี้
นี่ครับพ่อเพิ่นก็ตามใบที่ได้มาเนาะครับเป็นของ K31 นะครับ
อ๋อนี่ KF31 นะครับเนาะแม่นี่31นะครับ ผมวัน68นะครับผมไทยทอดสดลงไปให้พี่น้องเบิ่งกันว่า68นะครับเนาะบ่แม่นครับ31ครับ นี่ลูกของ KF31 นะครับเนาะได้ อายุ จักเดือนจักปีแล้วครับนี่
ครับเบิ่งใบมือเกิดที่แหละครับ
เอาเบิ่งมือเกิดนะครับเนาะบ่ต้องถามเพิ่นบวกลบคูณหารแล้วก็นี่นะครับเนาะ วันที่ผสม1มิถุนายน63กำหนดคลอด15มีนาคม 64ไล่มาเลยครับมีนาเมษาพฤษภา
ครับ
จนมาหอดน้ำเฮาเนาะ
ครับผม
นี่ครับ นี่คือ ใบผสมแม่นี่เนาะ ใบสุทธิ มีใบเกิดนะครับแม่สาวนี่โอ้โหครับสีแดงเป็ด แม่สีขาวแต่ว่าลูกแดงจัดครับลูก KF31 นะครับนี่ ลูก KF31 อายุก็จูประมาณ5-6 เดือนเนาะ นี่ครับลูกงัวนอนะครับเบิ่งแข้งขาครับใหญ่ครับ แข้งขาใหญ่ เล็บโอ้ดีครับเล็บดีเล็บดี บัดย่างบัดเหินบัดเดินนะครับพี่น้องโอ้โหขางใหญ่ครับ ลำโตงามครับเฟรมดีครับแม่นี่เนาะสีแดงได้ครับ นี่ครับง่วงบ้านในเซ็ตพ่อล่างเด้อพี่น้อง
ได้ครับ ครับยังท่านในไทย
ง่วงบ้านในเซ็ตพ่อล่างอย่างนะครับก็
ฉี ดยาพยาธิก็เพราะท่านได้ฉีดหรอกครับถามเจ้าของแล้วก็ได้
ออกจาก คอกมาเลยเด้อครับนี่ หนังหนาครับหนังหนาอยู่ปุ่นครับนี่ลูกของ KF31 นะครับเนาะนี่ครับนี่พอเพิ่นนี่ครับนี่พอเพิ่นนี่ลูกสาวเพิ่นนะครับเนาะ เอาครับแม่ลูกโคมนี่หมอลำตีเพิ่นเปิดให้พี่น้องเอาไปเลี้ยงอยู่ที่ราคา
89,000ครับคุยกันได้ครับ
89,000เบิ่งแม่ครับ
เบิ้งแม่ก็ได้ครับ
แม่ก็ขาใหญ่ครับแม่ขาใหญ่นมมาชัดเลยครับนมชัด
เบิ้งต้นโตแม่นะครับ
ลึงลึงหนาครับลึงยาวลึงหนากระชับ ชัดเจนครับลึงชัดเจน ช่วงล่างช่วงขาครับเล็บใส่ได้ครับเล็บ บ่มีสีบ่มีตีนเป็ดนะครับเนาะนี่หนาใหญ่ครับกระบาลใหญ่ เขาโป่งเลยครับนี่ หูติดชิปดำนะครับเนาะหูติดดำกับติดบดมาพอสมควร
ติดชิปดำครับหูติดชิปดำครับกับจิ้มกระดำครับ
นี่มาเบิ่งเครื่องเพียดเพิ่น
เครื่อง
โอ
เบื้องน้ำก็ได้ครับนั่นเป็นน้ำหมักตุ้มแล้วครับนั่น
้ นี่น้ำบักตูมออกแล้วครับนี่
ครับนั่นคือให้เห็นเลยครับพิสูจน์ให้เห็นแล้วครับ
นี่ครับเป็นน้ำบักตูมครับ
เป็นน้ำหมักตุ้มแล้วครับ
ถือว่าเพิ่นติดเป็นบ่
ครับคันนั้นก็คือหนาเทนั่นแหละครับมันก็ได้2 เดือนกว่าเลยเด้
หนาครับว่าไม่นี่หนา
เพราะว่าลูกก็4 เดือนเศษๆประมาณนี้เพราะ
สูงอยู่ 150 45ขึ้นไปถึง150ครับ มีจากนี้เนาะครับ150นะพี่น้องเนาะ ไปวัดครับไปวัดเบิ่งได้ครับวัดเบิ่งได้เลยนะครับเนาะ
ครับซื้อ2ได้3ได้ผมว่าแม่นี่
ก็เห็นน้ำสิ ผู้เค
เปอร์เซ็นต์ติดสูงเลยล่ะครับ
ยผ่านการตรวจท้องมานี่
ครับ แมนเพราะว่าผู้เราเลี้ยงก็บอกว่าทับแล้วก็มีจัดแล้วผมก็ไปเบิ่งกินกับหดกับหยังก็อาการก็คือว่าเป็นสัตว์เพิ่นก็ว่าครบรอบครบหยังมาเรื่อยๆก็คือบ่มีการเป็นสัตว์แล้วก็ว่าน่าสิติดผู้เราทับผู้ผมไปเอามา
นาสิติด
ครับอันนั้นก็คือน้ำไม่เห็นแล้วครับน้ำ
ฝ้อยหางครับมัน มีน้ำเหลืองๆออกจากเครื่องเพชรเพิ่นเนาะครับเนาะ
ครับออกน้อยๆครับ
นี่เอาให้น้ำเหลืองออกนี่เพิ่นว่าลักษณะจังซี่นี่ ตามที่หมอลำตีเคย เฮ็ด
เคยเห็นเหรอครับ
เคยล่วงมานี่ลักษณะจังซี่ล่วงเบิ่งนี่ติดแน่นอน
ครับ
อัลตราซาวด์เบิ่งมีแน่นอน
น่าจะ ถึง 80% แล้วครับผมว่า
ให้ 80% ก็ถือว่าติดแล้วพี่น้องสบายใจเด้เนาะ
ครับ ครับ
มาตรวจแล้วเลยก็ได้
ตรวจเลยก็ได้ครับ
ครับมาตรวจเอาเสียเงินเอาเองนะพี่น้องเนาะ <laughs> ตรวจเงินเลยเพื่อความมั่นใจของพี่น้องเนาะเงิน กับบ่น้อยบาทได้ครับเนี่ยนี่กับลูกเนาะเอาครับคำมันติดนี่ซื้อ2ใน3ครับ วัดใส่กันเลยครับลูก KF31 นี่
ครับในท้องเป็นลูกสติงเล่
กับลูกสติงเล่นี่ครับเนี่ย
นี่คือทับสติงเล่ไปครับของกามปูฟาร์มอ่ะ
นี่ครับกับสติงเล่นี่สติงเล่นะครับในทองกันนี่นะครับเนาะติดเนาะครับเนาะ พี่น้องไปรุ่นเอาเลยว่าสิเป็นตัวแม่ให้ตัวผู้ หาเพิ่นออกตัวแม่ให้เนี่ยโอ้ยกู้คักเด้ครับนี่ ซื้อไว้กำไรงามครับแม่นี่ เห็นแหละครับนี่เขาเพิ่นก็ส่งแบบนี้นะครับเขา ก็อาวุธของงัวนะครับอาวุธของงัวก็คือ
อาวุธ
หางเขาเล็บตีนนี่แหละครับอาวุธของเพิ่นนะครับนี่เขานี่ม้านี่บ่กล้าย่าเลี้ยนใกล้หรอกครับ ผูกไว้ตรงไหนตรงหน้านี่ มันเขาเงาครับนี่
เชื่องเชื่องครับเชื่อง
คุ้นดีละบ้านเฮาเอิ้นเนาะ
แม่นคุณครับขนาดผมมาก็คืออย่างแบบไม่ได้ไปกังวลปานใดครับ
โอ้หนาครับมาเบิ่งหนามาเบิ่งหนาเพิ่นครับ หนางามเด้ครับหนางามหนารอเด้ให้แม่นคุยงัวถึกเนาะนี่ หนากระบาลใหญ่กระโหลกใหญ่หนางามครับข้อเขาข้อดี เบิ่งช่วงยืนครับการยืนสวยครับแม่นี่การยืนดีเนาะ เป็นงัวที่เลิกได้เลิกได้ยาวครับ พี่น้อง อย่าเพิ่มเสียเลยครับคำพันตัวจริง
มาเบิ่งตัวจริงก็ได้ครับ
เมื่อเบิ่งตัวจริงก็เลยก็ได้ครับ
พี่น้องอยู่
ก็เบิ่งไปน้ำพิจารณาไปน้ำนะครับ
ไกล
89,000นี่แม่ลูกเนี่ย กับในท้องนี่มันเป็นตาสื่อบ่ครับผมก็สิพาเบิ่งเอาไปทีละจุดละบอลเนาะครับเนาะช่วงดากช่วงหางช่วงโค้งช่วงหนาเนาะครับนี่ เบิ่งเอากันเนาะโดนแน่จักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ
ครับเบิ่งให้จดมาถือใจพุ่นละครับพี่น้อง FC
เบิ่งจันว่าคักพุ่นละเนาะนี่ครับนี่เบิ่งหนาครับนี่
เนื้อหนังนี่ว่ามันคักเติบอยู่
หนาใหญ่ นิสัยดีครับนิสัยดี
ครับนิสัยดีเด้
หลังนี่
บ่
หลังตรงเลยนะเห็นบ่
ครับหลังกระเปดีครับ
นอขึ้นหลังตรงเป๊ะเอเลสครับหลังครับนี่ครับนี่
ก็คือเขาเห็นผลงานมาถึงเป็นลูกขาวเป็นแม่ขาวแต่ว่าก็ส่งลูกแดงได้ไหมครับ
บัดนี้การส่งลูกเพิ่นครับบาดนี้เอาครับงัวขาวนี่ครับส่งลูกมาแดงบ่พี่น้อง พี่น้องได้ไป เห็นการส่งลูกเพิ่นแล้วว่า งัวเพิ่นออกมาบดๆนี่ส่งลูกคือพอ 70% ครับนี่ครับนี่ คืองัวบดส่งลูกให้ลูกคือพอ 70% เพิ่นเป็นงัวขาวเนาะเพิ่นส่งลูกเพิ่นส่งลูกออกมาแดงจัดเลยครับนี่ โอ้ลูกนมออกมาชัดดีเด้อครับลูกอ่ะเพิ่นน่ะลูกนมเพิ่นออกมาสีเต้าเป็นเม็ดเม็ด เม็ดใหญ่เด้อครับเม็ดนมเพิ่นลูกเพิ่นน่ะลูกสาวเพิ่นน่ะเพิ่นน่ะ ครับสีแดงอ้าวพี่น้องในท้องสติงเล่ สีใหญ่สีงามทำไรครับ ซื้อไปรุ่นเอาครับเจ็บหลอดไว้ดีนะยามหลุดนะ มีใบมีเบอร์ไม่หลอดด้วยครับแม่ในท้องก็มีใบมีเบอร์ไม่หลอด พี่น้องสามารถโทรเช็คสอบถามหมอทับได้ครับว่าเจ้าทับตัวนี้ได้อีหลีบ่ว่าซั่น
ครับผม
ค่อยซื้อมาว่าซั่นนี่ครับแม่ลูกยืนเฮียงกันกับเบิ่งชัดๆครับ โอ้หน้าหวานลูกสาวเพิ่นเนาะแต่ว่าแม่เพิ่นหน้าออกมารอๆเลยครับ พูดเนาะ หน้ามาทานนะครับนี่ เขา ผู้มักเขาก็งามนะครับ ผู้ละคนก็มักหลุนผู้ละคนก็มักเขานะครับนะมักบ่คือกันแต่ละคนเนาะพี่น้องเนาะ หลังลูกสาวเพิ่นหัวเริ่มตีอยู่เด้ครับพุ่น แผ่นหลังแม่เพิ่นเปียเลียดครับเป็นงวดที่คุ้นเติบครับลักษณะที่คนใหม่ๆบ่แม่นเจ้าของนี่มาอยู่ใกล้ๆนี่มันบ่หายบ่ฟึดบ่ฟัดเด้ครับนี่บ่หายบ่ฟึดบ่ฟัด นี่ครับเครื่องเพจเพิ่นดำนี่ครับ เพิ่นก็ติดบดมาสมควรฟ้อยหางฮอดประมาณเรียบหน่อยพอดีนะครับเนาะ บ่เลยนมสีเต้าชัดห้อยลูกดูดอยู่นะครับเนาะ ห้อยลูกดูดอยู่เอาเบิ่งไก่ไปน้ำแน่เบิ่งไก่ไปน้ำแน่เนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งเอาคักมื้อนี้มีเหลืออีก2ตัวครับแม่ม่านไปรุ่นเอาว่าสิราคาส่ำใดเนาะ อีก2ตัวม่านสิม่านจักเดือนสิม่านพอได้ไปในทองครับ จะคอยรุ่นไปน้ำกันนะครับเนาะเอาเบิ่งแม่นี่เบิ่งมุมไก่มุมไก่ไปน้ำเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งรอบๆมีตำหนิหม่องใดครับเบิ่งเอาเนาะครับเนาะ ขันมากเราสนใจครับ นี่ครับเบอร์ผมจะขึ้นไปมุมซ้ายนะครับนี่ เบอร์หมอลำตีนะครับผมขึ้นไปยาวๆอยู่นี่เลยนะพี่น้องเนาะนี่ ทักมาเบอร์นี้เลยนะครับหรืออยากมาเห็นตัวจริง
ครับอีกช่องทางหนึ่งก็คือเป็น ID Line คือเก่าแหละครับ
คัน ID ไลน์มาจังไดเบอร์ใด
ครับ 083
083
825
825
3758นะครับเพื่อนพี่น้องคือว่าโทรบ่ติดก็คือทักไลน์มาเด้อครับเด้อตามที่
ครับ ID ไลน์
ID ไลน์เบอร์ไลน์แหละครับก็หรือว่าพี่น้องสิโทรก็โทรได้ครับ
เบอร์ไลน์นะครับเนาะ บัดนี้ไปเบิ่งสองแม่เลยครับสีผ้าเบิ่งแม่บักไงก่อนนะครับเนาะติดโบส ว่าสีม่าน จักเดือน เราม่านพอใดในท้องนะครับสองแม่นี่แม่ม่านได้ครับนี่ แม่ใดผู้ใดมัก จังใดก็ <laughs> เลือกได้นะครับราคาสีซ้ำใดนะครับไปเบิ่งพร้อมๆกันนะพี่น้องเนาะ
ผมแห้งหมดเอาไทย
อ้าวมาเบิ่งแม่นี่ครับบาทเนี่ย สุดยอดแห่งความแดง <laughs> นมชัดครับนมห้อยลูกดูดมาแล้ว ตัวหนึ่งบ่เพิ่นพานลูกมาแล้ว
ครับเพิ่นก็ว่าตัวหนึงแต่ผมคิดว่าที่เป็นตัวที่3พุ่นแหละครับ ที่3สิไปนี่แหละ
แต่ว่ามันก็ได้สดด้วยแหละบางสีบางเสียงมัน
ครับมันสดดีครับแต่หัวพันธุ์นี่เขาก็อยากหลายอาวุธเต็มครับว่า
เรียบงามเรียบงามครับเรียบแม่นี่ให้งามครับ
เล็บสวยครับ
สวมกำไลมาหน่อยนึงนะครับเนาะหน้าขาดำนี่พี่น้องหน้าขาดำ ใบหูดำนะครับขอบตาดำนี่ครับขอบตาดำใบหูดำ หน้าขาดำมาเบิ่งเครื่องเพชรเพิ่นเนาะครับเนาะ มาเบิ่งเครื่องเพชรเพื่อโอ้เครื่องเพชรดำล่ามครับ ติดโบสมาครับหลายจุดครับ เกือบเต็มพิกัดเนาะเหลือแต่คุยหลังบ่ดำนะพี่น้องเนาะ แม่นี่ติดโบสมาหลายครับสีแดงจึงคืงแม่นี่ม่านเท่าไหร่ก็ครับจักเดือนก็
มีใบมีหลอดด้วยนะครับเบิ่งตามใบนะครับเด้อ
เอาเบิ่งตามไปนะพี่น้องเนาะพี่น้องก็บวกลบคูณหารกันเนาะครับว่า เพิ่นทับไปมือใดกำหนดคลอดมือใดนะครับ
ครับก็สิประมาณ7 เดือนแล้วล่ะครับ
อันนี้ อ่ะแม่นี่ในท้องนี่เพิ่นทับ เจ้ากาเล็ด68นี่ครับกาเล็ด68นะครับเนาะ พ่อพันธุ์นอกพ่อจาก <laughs> พ่อพันธุ์ดังอีกตัวนึงครับเนาะ
ครับผมกาเล็ดครับ
นี่ครับกาเล็ดครับนี่ครับ มือทับมือกำหนดเพิ่นนะครับ ผสมครั้งที่1วันที่21ธันวาคม63กับปลายปีกายนี่เนาะ
ครับผม
วันนี้ กำหนดคลอดได้เพิ่นเขียนว่ากำหนดคลอดได้เนาะ29กันยายน64นี่ครับหมออ้น อ้นบ่ มีนี่เบอร์หมอก็มีนะครับเบอร์หมอก็มี ซื้อเจ้าของซื้อบ้านซื้อหยังมีหมดครับมีใบมีเบอร์มีหลอดครับ เจ้ากาเล็ด68ก็คือ KF68 เลยพี่น้องในท้องแม่นี่เนาะ แม่นี่ลักษณะงามครับใหญ่ยาว เบิ่งเอาครับเบิ่งเอาใหญ่สำใดยาวสำใดครับนี่นานโอ้
ครับหลักตัวเรียบเสียบ
นางามดีเนาะ แม่นี่นาอินเตอร์ขนาดเลยครับ
มันเศร้าทายเขาให้เขาเข่งโพด
โอ้เพิ่นทายเข้าเพิ่นสิเจ็บดังจักหน่อยเด้อครับนี่
เลยเป็นเกล็ดแค่ ครับ
นี่ท่า
เสาเขาเค็งก็เลยทายเขาให้ก็เป็นตื้นๆอยู่เพราะว่าเอาเขาซ้องทายเขาไหมนะครับ
เบิ่งเขาก็มีอยู่สองกันกับสิลูกที่สองนี่ตัวนี่เนาะนี่คันเบิ่งคันตามเบิ่งเขาว่าเถอะผู้เฒ่าพาเบิ่งว่าเถอะนี่ KF68 ครับในท้องแม่นี่ ไล่เอาเลยครับ เดือนเฮาเดือน
เดือนนี้เดือนกรกฎาคมหรือสิงหาแหละครับ
มกรากุมภามีนาเมษาพฤษภา สิงหา6-7 เดือน
ครับ
อ๋อ7 เดือนครับ ถือว่าติดแน่นอน พี่น้องได้ไปก็คือเป็นล้อนี่ครับเป็นล้อรุ่นเลย ขันย่างเก่งกับลูกสามเนาะ
ครับย่างเก่งกับอยู่ว่างนี่แหละครับ
ลูกสามในท้องครับย่างเถ่าวันเถอะ
ครับเบาเลี้ยงสีสันนี่สีเบิดคือกันครับ
สีนี่ว่าเต็มครับมาเบิ้งดากครับบัดนี้ เครื่องเพชรดำล่ามนะครับดำเบิ้งดากเบิ้งหางเบิ้งข้างเบิ้งก้นไปเลยครับเบิ้งเล็บ แม่นี่เล็บดีเล็บงามครับนมออกมาชัดๆครับลึงงามครับลึงงาม
เล็บสวยครับเล็บสวย
ตำนี้มองใดเล็บบ่มีเป๋บ่มีเป็ดนะครับเนาะ หนาอุ้มหนาแม่นี่ครับหนางามครับกระโหลกใหญ่อีหลีครับนี่หนานู่นโจโก้ครับ ยาวนู่นโจโก้นะหนาอินเตอร์เลยครับนี่ หนาขาดำครับมีกำไรขาหน่อยนึงนะครับเนาะ เม็ดสีนี่ออกมาแดงพอดีครับบ่ถึงกับแดงแสบตาเด้อพี่น้องเด้อ แดงพอดีครับนี่ครับเพชรเขาเห็นไหมเพิ่นได้กินยาหุบเจ็บๆดังจักหน่อย เขามันเค็ง
เห็ดเขา
เจ้าของเก่ากับสีลูกที่สามนี่นะครับประมาณในท้องครับสูงนี่150ไปได้เนาะ
ครับสีชุด150ครับ
มีแหละครับ 150นี่
มีครับมีครับ
มีแต่บ่โพดเด้อครับนี่ งอว่าลำตีสิบ่โพดนะครับนี่150แท้เด้อครับนี่ บ่โพดก็สิว่า155พุ่นละเนาะ สีแสงเป็นไงพี่น้องบดคากะลีบันนี้เนาะคึมครับฟ้ามันคึมครับแสงมันสีน้อย จะถึงว่าสีบ่งามปานใดเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ นี่โอ้มึงบัดยางครับบ่มีทกบ่มีถื่นบ่มีถอนนะครับนี่ บัดยางนี่ครับเพิ่นสิเจ็บดังแน่จักน้อยนะครับกินยาพันคักปานใดพุ่นนะครับนา ก็โลกงามเลยครับแม่นี่พุ่น
ย่างให้เพิ่นเบิ่งลูก
ยางโชว์เลยครับโอ้แม่นี่ยางโชว์เลยเบิ่งดากครับดาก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  บันท้ายไงครับ หนาแม่นี่หนาเทิงหนาเทิงเลิกเทิงยาวเด้อพี่น้องเด้อ
ย่างเร็วลูกย่างเร็ว
เอายางโชว์พี่น้องเบิ่งนี่ล่ะไม่ยางโชว์เบิ่งนะครับนี่
ย่างให้พี่น้องเบิ่ง
ที่เพิ่นบ่กินยาโชว์คือเพิ่นเจ็บดังเนาะ
ก็กินอยู่ครับแต่ก็มันยังเก็บดังอยู่ <laughs> เปลี่ยนเขาวางหันวางเศร้านี่นะครับ
เปลี่ยนเข้าวังหันเนาะมื้อเช้านี่เนาะ เปลี่ยนเข้ามื้อเช้านี่เด้อครับนี่ อ่ะแม่นี่ครับราคาครับบ่โดนเราเพิ่นสิดา
ครับผมเปิดไว้ที่77,000ครับ
77,000โอ้ราคาดีราคางามเลยพี่น้องหนังหนาซาใหญ่ ขางาม เบิ่งเอาครับเบิ่งเอาเบิ่งเอา77,000ครับห้องไว้ต่อได้เนาะ
ครับผม
เอาทุกตนทุกตัวครับหมอลำตีห้องไว้ครับมื้อนี้ คัดพิเศษเลยเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้คัดพิเศษเลยเนาะครับเนาะ ขายแม่นงวดตัวนี้นี่อย่าฟ้าเบิ่งจบเลยครับโทรมาเอาก่อนโหลดนี่ อย่าเพิ่มเบิ่งจิตอย่าฟ้าเบิ่งจบคลิปด้วยครับเนาะท่านเบิ่งจบคลิปนี่บ่ทันเด้ครับบ่ทันเด้มื้อนี้มี3แม่ที่จริงว่าเสียไม้2แม่นบ่
ครับผม
แต่มันผิดกันครับมันขาดเคลื่อนไหมบ่มันผิดดอก
คาดเคลื่อน
มันขาดเคลื่อนแหละความเว้าบ่ถือกันเนาะ
ครับผมก็เลยได้สามแม่ก่อน <laughs> เวลาว่าตรงกันนัดเป็นมืออื่น
เวลาบ่ตรงกันครับ ซุ่มเอามาส่งว่ามื้ออื่นซุ่มเอามาให้นะ แต่หมอลำตีว่ามื้อนี้ก็เลยสั่งผมมาเฮ็ดคลิปเนาะให้พี่น้องเบิ่งมันว่า
แต่ถ้ารอเพิ่งอีกคลิปต่อไปก็ได้ครับ
เอา เบิ่งคลิปต่อไปนะพี่น้องเนาะ เอาแม่นี่ก็เหลือเฟือแล้วครับผมว่า
ครับ
แม่นี่เด่นกว่าหมู่ที่สุดในมื้อนี้นะครับเด้อ บ่จะเป็นหางบ่เป็นดากเป็นก้นเป็นเล็บเป็นขานะครับนี่เป็นสีนะครับได้หมดสมองครับ
สดอยู่ครับหน้าตาสดดีอยู่
หน้าตาก็สดๆเบิ่งครับหน้าโอ้หน้าสวยหน้างามหน้าลอยอีหลีครับ
ผิวพรรณก็ดี แต่ผมเข้าไปใกล้มันเป็นตื่นๆเพราะมื้อเช้ามันบังคับเฮ็ดเขามันนั่นล่ะ
โอ
<laughs> มัน้เลย ขนาดเลี้ยงมา 3-4 มื้อกับคือปกติแล้วมันมาเปลี่ยนเขาให้มื้อเช้าเป็นไห้เลย
นั่นมันก็สิเจ็บดังเนาะ
มันลูบได้บายได้เด้ มันลูบได้บายได้ผมเขามันเชงผมก็เลยต้องเปลี่ยนมันนี่เป็นแค่มื้อนี้
เอาครับ ในทองนะครับกาเลตหรือ KF68 เนี่ยครับในทองนะครับนี่คา แดงจึงครึ่งนะครับลูกออกมา อันนี้ครับนี่มือทับ21ธันวาคมมีใบมีเบอร์ไม่หลอดนะครับเนาะ เมื่อทองแล้วพี่น้องล่อเบิ้งลูกเลยครับอันนี้
ครับ
ล่อเบิ้งลูกเลยครับเตรียมฉลองเลยครับนี่ได้งัวแม่ใหญ่ๆงามไปครับนี่โอ้หูพ่อดีเลยครับนี่ หูติดดำ ติดบดเขาหลายเติบเลยครับหูเพิ่นเนาะ นี่ครับมันก็สิ เจ็บดังเนาะครับมันไหวคนใกล้คักบันไดผมก็บ่กล้าใกล้คักบันไดมันเจ้าของมันเนาะครับเนาะ เบิ่งเล็บเบิ่งขาเบิ่งหางข้างเบิ่งก้นเนาะครับเบิ่งขอบเบิ่งข้างๆครับโอ้ด่างามดีครับแม่นี่พุ่น กล้ามเนื้อมีครับกกขาใหญ่ครับนะ เชียงขาก็ดีเด้ครับนี่ ทกทื่นทอนรับประกันครับ
ครับผมรับประกันครับ
มีหม่องติตีหม่องใด มีปัญหาซื้อไปมีปัญหาขึ้นหมอลำตีเลยครับโอ้ เบิ่งไปเบิ่งมาแม่นี่ใหญ่กว่าหมู่ <laughs> ตั้งใหญ่ตั้งสูงตั้งยาวกกหางก็ใหญ่ได้พี่น้องเด้อพุ่นน่ะ มันเข้าไปชิดๆใกล้ๆบ่ได้ปานใดเนาะครับเนาะนี่ครับเนี่ยเอาครับราคา 77,000 เนาะ
ครับผมเปิดไว้ที่ 77,000 ครับ
เปิดที่ 77,000 ครับ สีแสงมันนี้อาจสี ซอบๆแน่จังน้อยนะครับแสงมัน <laughs> ผมมีแสงนะครับ
ก็ตัวจริงนี่แดงดีอยู่ดอกครับ
มาเบิ่งตัวจริงผู้ใดบ่มั่นใจโทรมาถามพลรถครับว่าเป็นตาสื่อบ่ผมจะบอกไปตามความจริงเลยครับเนี่ย แม่นี่การันตีครับ อันนั้นทัวการันตี เป็นตาเป็นนอเป็นแนวครับแม่นี่
ครับผมพี่อันนั้นการันตีให้เลยเด้อพี่น้องเด้อ
การันตีให้เลยครับเอาไปเป็นแม่พันธุ์ได้เลยครับนี่
พิจารณาเด้อครับเด้อครับพี่น้องว่า
หาตำหนิยากครับ บ่มีตำหนิครับบ่มีตำหนิ
ครับตัวจริงสวยครับ
สีนี่บ่ถึงกับแดงแสบตาหรอกครับแต่ว่าแดงพอดีพอดี บ่แน่ถ้าแดดออกมามันอาจสิแสบตาก็ได้เนาะ เอาครับ เบิ่งตัวที่ต่อไปนะพี่น้องเนาะ เอามาเบิ่งแม่ต่อมาครับบาดนี้ แม่นี่ประเภทหนาตึ๊บ
ปันหมู
ได้สดอีกต่างหากครับแม่นี่อันนี้งัวแม่ม่านอีกแม่หนึ่งเนาะ
ครับผมมันท้องแรกครับประกันท้องครับตรวจท้องแล้ว
ดากแม่ ดากมันดากหมู500โลโหลดหมู1,000โลโหลดดากเลยเบิ่ง
ครับว่ามัน
หมูละ300โลหมูเขาเจ้าขุนนั่นไหมเบิ่งดาก มามันมาหลายบักขนาดเลยครับพุ่นอะ เลิก ท้องไง ได้สดนี่มาแรกเล่นบ่
ครับมันเลยครับ
ม่านสาวพี่น้องไหมน้ำสีนี่ แดงพอดีบ่แดงซ้ำแม่บางหันครับ
ครับบ่แดงซะแม่บางหัน
ซื้อไปมีกำไรแน่นอนครับนี่ขาใส่กำไรพร้อมครับนี่ขาสวมกำไรครับ
เนื้อหนัง แข้งขาใหญ่ครับ
ใส่ปอกขาทั้งสี่ขาเลยครับเล็บแม่นี่แห้งงามกว่าหมู่ครับสภาพนางฟ้าเนาะมันใหม่ๆอยู่เนาะ
ครับ
เล็บก็งาม
ยางโชว์เลยลูก
ลำโตก็เลิก หนาก็หนาแม่นี่
เชื่องเด้ครับเชื่องอยู่
คุ้นก็คุ้นเบิ่งดากครับ ดากไม่ยิ้มดากยอนโอนโตนเลย <laughs> มึงดากไม่เหลือกินเหลือรับประทานเลยพี่น้อง
หนาใหญ่ดีครับ
กะโหลกไง สูงอยู่เท่าไหร่เนาะครับนี่
ว่ามันดี 150อยู่บ่ครับ
850 เนาะ บ่ว่าแปดดอก150โลแล้วนี่
ผมสูง170เด้
พุ่นอ่ะ
ผมสูง 170เด้
พุ่นอ่ะไม่ เอาแม่นี่หน้าตาผมนะครับความสูงบนเพียงตาผมนี่มาตาผมก็151 52พุ่นแล้ว
ดากหมู
หน้าผากผม160แม่ ดากหมูครับแม่นี่เบิ่งฝ้อยหางครับฝ้อยหางบ่เลิกนะครับ ฝ้อยหางยังบ่หอดเรียบร้อยนะครับแต่ฝ้อยหางสวยพอสมควร บ่เลี้ยงความใหญ่ความอ้วนความหนานี่แม่นเพิ่นครับ ถามว่าสิใหญ่สิสูงขึ้นอีกได้บ่งัวตัวนี้ได้อีกครับเพราะว่า งัวคือลูกที่3ค่อยสุด
ครับอันนี้สาวท้องแรกเนาะ
สาวท้องแรกอันเพิ่นท้องกับอีหยังครับตัวนี้
ท้องกับ แกนแชมป์ครับนี่ตามใบนะครับเด้อของ
เอาผมจะพาเบิ่งน้ำใบเนาะ
มาทาดอวันท่านครับ
โอ้มาทาดอ
ครับมาทาดอ
ท้องกับมาทาดอ <coughs> โอ้หลังไหม
นั่นครับ พุทธศาสตร์นั่นแหละครับงวดตัวนี้
บัดนี้ราคาเท่าไหร่ครับยังไงงามๆจังซี่
ครับเปิดให้พี่น้องแบบนั่นเลยครับเปิดไว้ที่79ครับ ครับผม
79บ่ถึง80ซ้ำพี่น้องราคาเปิดไว้เนาะครับห้องไว้
แม่นครับสุดยอดเลยครับงวดแม่นี่ครับ ยืนกะงามครับ
โอ้โห ดากมึงดากพี่น้อง ผมสอนซ่อนแต่ดากมันนะปุ้งเปียดออกมาเลยเนาะ หมูบามันที่เขาประกวดในดากแบบนี้เลยครับ
ครับผม
ดากใหญ่ๆหนาๆแบบนี้ครับเนาะโอ้หนาครับกะโหลกไง สูงมี155เทเด้อนี่ครับเนี่ย นี่ผมยืนเฮี้ยงอยู่นะครับ เล็บพี่น้องเล็บดี
เล็บสวยครับ
สวมกำไรสวมปลอกขาครับ บ่งบอกว่าซื้อไปมีกำไรแน่นอนครับนี่ปุดะ เบิ่งเอาครับเล็บบัดย่างกับงามครับเอานี่ครับพอพันธุ์เพิ่นผสมในทองครับ
ปัน
มาทาดอไม่เงียบแดงครับแก แกรนแชมป์
แกแชมป์
วิไลฟาร์มครับ
เคยประกวด
มาจากวิไลฟาร์มบ้าน
เคยไปประกวดได้เจ้ามาทดอเคยได้แชมป์นะครับ
นี่ครับ นี่แกนแชมป์มันก็สิคักเตยเป็นตัวนี้เนาะ รับได้แกนแชมป์เนี่ย แดงครับเอาครับมือเพิ่นทับเนาะวันที่1 มีนาคม64 มือกำหนดคลอด8 ธันวาคม64ปลายปีคลอดครับ มีนา เมษายนบ่ พฤษภาสิ กรกฎาคมสิงหาแม่นบ่4 เดือนเลย
แม่นครับ
4-5 เดือนติ
แม่นสิหาเดือนละหวาเดือนก็คือสิงหาแล้วเนาะมีนา
ครับนี่แหละ
เมษาพฤษภามิถุนากรกฎา4 เดือนกว่าแล้วครับ
นี่ครับ ติดแน่นอนครับ
ครับตรวจท้องแล้วครับมื้อเช้า
เมื่อเช้าตัวแล้วบ่
ครับผมประกันท้องครับ
ล่วง เงินตะเช้า
ครับอัลตราซาวด์ครับ
อันตะเช้าเบิ่งผ่านแล้วโอ้ พี่น้อง เหมาะสำหรับผู้ที่ใดที่สิไปเป็นแม่พันธุ์แม่บอกแม่คอกแม่ขายนะครับ คลิปที่ผ่านมาพี่น้องหลายคนบ่ทันกันครับ คลิปนี้พี่น้องหมอลำตี่จัดให้1โคม2แม่ม่านครับมีตางามๆครับ คลิปนี้พิเศษได้พี่น้องเด้อ
ครับพิเศษครับ
หมอลำตี่จัดหาให้พิเศษเลยแล้วว่า พี่น้องว่าโอ้ คลิปใดกับบ่ทันมื้อนี้เพิ่นจัดที่จริงเพิ่นสิจัดหาโตครับหาแม่เนาะ บัด
ครับผมสภาพผู้ทางไก่มาส่งบอกว่าเป็นมืออื่น
มา เป็นมืออื่นกันเลยเอามือนี้ไปเลยถ้าอีก2ตัวถ้าเบิ่งรุ่นเนาะ
<laughs> ครับก็เลย ครับอีก2ตัวก็เป็นคลิปลุ้นกันแล้วกันครับ
โอ้ ผมว่าแต่แม่นี่ก็เหลือกินเหลือรับประทานแล้วครับนี่ เทิงได้สดเทิงได้หนาเทิงได้ใหญ่เทิงได้สูง ได้หมดสุแนวราคาก็ได้ครับ
สวยครับ
เอาครับราคาห้องไว้ 79พี่น้อง
ครับ79ครับ
เป็นยังไงครับราคาอยู่กับพี่น้องล่ะบัดนี้แล้วก็กับผู้ซื้อล่ะบัดนี้มันเป็นตาซื้อบ่79นี่ครับนี่
ครับ
เบื้องหน้าเบื้องขาเบื้องตานี่ครับเนี่ย ได้สงได้สดด้วยครับนี่ นี่ครับ มันนี่เบื้องเอาคักๆนะครับ3ตัวหลังนี่แผ่นหลังนี่เปเล็ดครับ บรรยายโดนจากน้อยนะครับคลิปนี้เพราะมันพอหลายตัว พี่น้อง ก็อยากผู้เพิ่นที่เบิ่งแล้วซื้อเอาเนี่ยเพิ่นก็อยากเบิ่งดนๆเนาะครับแต่ละตัวเพราะว่า มันสีง่ายในการประกอบ การตัดสินใจซื้อนะครับเบิ่งดนๆคักๆผู้ลงคนก็ว่าจะเบิ่งดนหลายเนาะครับเนาะ
ครับว่าเบิ่งเข่าหางที่ไร
การเข้าหางนี่ติ
ครับหางใหญ่เป็นหางแง่หางแคบแล้วครับ ดากหมู
เบิ่งมุมไก่เบิ่งมุมไก่นำเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งมุมต่ำเบิ่งมุมสูงไปนำแหละครับเบิ่งมันสุมุมแหละพี่น้องเนาะ นี่ครับ เบิ่งหน้าติเลยครับนี่แม่นี่ได้สดครับ แม่นั่นได้แดง เงาแม่นี่ได้หนาเลิก แม่ขาวนั่นหนาได้ลูก ซื้อ2ได้3เอาครับมื้อนี้คลิปนี้ มีแต่ได้ดีงามๆ พี่น้องสนใจนะครับเนาะ ทักมาหาหมอลำตีนะครับแม่นี่ 79,000ตัวเนาะ
ครับ79,000ครับ
แม่นั่น 77,000แม่พุ่น
แม่นครับ 89,000ครับ
89,000อ่ะพี่น้อง มักซื้อ2ได้3มาครับซื้อ1ได้2นี่ครับ2แม่แดงๆนี่ครับเนาะ
ครับก็คุยได้นะครับเด้อ
แต่ว่าราคาที่ว่ามานี่ก็ต่อรองได้สุดตัวเนาะ
ครับก็คุยกันได้อยู่ครับ
คุยกันได้เนาะครับเนาะ
ครับยัง
เอาครับสุดท้ายท้ายคลิปช่วงนี้ครับ
ให้เพิ่นเบิ่งครับ
หมอลำตีไม่ยังสีฝากพี่น้องบ่ช่วงท้ายคลิปนี่
ครับผมกับฝากกับพี่กับน้องคือเก่านะครับวันนี้ผมหมอลำตีจากใจหมอลำตีก็มาฝากพี่ต่อน้องที่แรกก็ว่าสิมีถึงหาตัวนะครับเพราะว่าการขนส่งมื้อนี้ทั้งรถบ่ว่างครับที่แรกก็ว่าสิให้พี่น้องได้เบิ่งหลายๆตัว งัวนัดกันมื้อนี้ก็นัด YouTube พี่นั้นเข้ามาแต่งัวก็ยังมาบ่ได้เลยโทรไปเพิ่นแกล้งเป็นมื้ออื่น
ครับ
ตัวที่บ่เห็น เนาะพี่น้องก็จังถ้าเบิ่งเอา หลังไหมหรือว่าคลิปต่อไปก็แล้วกันครับผมก็สิเลี้ยงไว้ถากคือเก่าครับมื้อนี้ผมหมอลำตีขอให้พี่น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อพี่น้องเด้อลูกไผ่ก็อย่ามาใกล้มาเยือนครับมื้อนี้ผมสวัสดีครับ
ครับพอกันคลิปหน้าคลิปไม่คลิปต่อไปนะครับคลิปนี้อนันต์ทั่วหมอลำตีสวัสดีครับ